สวัสดีค่ะ ขอเล่านิทานปรัมปราเรื่องหนึ่งนะคะ บอกว่านิทานนะคะ นิทานนะคะ จะมาจากเรื่องจริงหรือไม่นั้น โปรดใช้วิจารณญาณกันเองนะคะ ชีวิตคนเรานั้นเมื่อเติบโตที่หนึ่ง มองเห็นการไกล คิดคำนึงถึงอนาคตของลูกหลาน จึงย้ายถิ่นฐาน สู่เมืองที่ศิวิไลกว่า เพื่อสร้างรากฐานให้กับครอบครัวและลูกหลานรุ่นต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น มีคนไทยเชื้อสายจีนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งก็เช่นกัน จากอำเภอแห่งหนึ่งของจังหวัดที่ไม่ค่อยจะเจริญแห่งหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ถ้านับจากอายุของผู้เขียนก็น่าราวๆ70 ปีอัพได้มั้งคะ ก็ได้พากันย้ายครอบครัว มาอยู่จังหวัดที่มองว่าเป็นเบอร์สองของการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยความที่ผู้นำครอบครัวเป็นนักการเมืองของจังหวัดเดิม ต้นตระกูลที่เคยอยู่จึงมีทรัพย์สินบ้านที่ดินพอสมควร และยังคงดำเนินชีวิตนักการเมืองที่นี่ และสร้างฐานะที่ใหม่ไปพร้อมๆกัน ด้วยความมีอาชีพทางการเมืองทำให้รู้จักผู้คนมากมาย ที่นี่ได้บุกเบิกพื้นที่และซื้อที่ดินบางส่วน ก็ถือว่าทำไปก่อน นั่นคือการทุบหินบดหิน จ้างคนงานมากมาย เรียกง่ายๆ กรรมกรดีๆนี่เอง กระทั่งมีอิทธิพลในพื้นที่ ต่อมาจึงขอสัมปทานเพื่อทำเหมืองหิน กระทั่งร่ำรวยมาก และขยายกิจการทั่วไปด้านการขนส่ง และสัมปทานในพื้นที่ในที่อื่นๆไปด้วย ยึดหัวหาดการขนส่งหินไซต์ต่างๆ ให้กับเจ้าใหญ่เพื่อผลิตคอนกรีตผสมเสร็จ ปูนบลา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 ต่อไป เอาเป็นว่ายุคนั้นถือว่าไม่น้อยหน้า ผู้ทรงอิทธิพลท้องถิ่นตระกูลหนึ่ง เล่าพองาม สื่ออะไรหรือ ก็ขอเม้ามอย SME เนี่ยแหละค่ะ อย่าได้คิดว่ามันแค่กิจการ จริงๆมันคือครอบครัว ฮุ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 ขึ้นอยู่กับมุมมอง เอาเป็นว่ายุคนั้นมันเป็นเช่นนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป ผู้เล่านิทาน SME ผู้เล่านิทานธุรกิจ LinSen ค่ะ